1 2
เลยกับพี่
ได้เลยครับ
เบลล่า
เบลล่า
อ๋อครับ
มันยังไงลูก
อะไรนะครับ
มันยังไง
อ๋อ คือพี่ก็ได้เห็นข่าวแล้วก็เอาจริงๆตอนได้เห็นข่าวก็ไม่ได้คิดว่าเป็นพีคตอนที่ได้เห็นข่าวไม่ได้คิดว่าเป็นพีคเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่ว่าพอเวลามันผ่านๆไปนานๆนะฮะ ทุกคนก็เริ่มมาบอกพีคว่าเฮ้ยเป็นพีคนะตอนนั้นที่แบบรู้ว่าทุกคนคิดว่าเป็นพีคพี่ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่า เอ๊ะเป็นเราเหรอที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้ไปอยุธยาไหมคะ
ได้ไปครับแต่ว่าที่ได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปกับครอบครัว
แต่ว่าได้ไปกับเบลล่าไหมคะ
ซึ่งไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปแต่ว่า ก็อยากก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากเพราะว่ามันรายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกับที่เป็นข่าวออกมา
ตกใจไหมคะคนคิดว่าเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยคนคิดว่าเป็นแบบพีคกับเบลล่า
ตอนที่เราเห็นข่าวตก
ถามว่าตกใจไหมก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเราอยู่แล้วครับตั้งแต่แรก
ตัวพี่เขาเองได้มีการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวกับเราไหมครับพี่
ถาม ถ้าเรื่องข่าวเราไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยครับ ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องข่าวเลยแต่ว่าเป็น คิดว่าที่เราได้พูดคุยกันแล้วได้พูดคุยกันเรื่องเฮฮามากกว่าเรื่องแบบดินฟ้าอากาศเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้คุยกันตลอดครับผม
ตั้งแต่ละครจบไป
ครับ
ได้แบบคุยกันมากขึ้นคุยกันเหมือนเดิมหรือว่าได้มีลักษณะแบบสานสัมพันธ์อะไรกัน
อืม
พี่น้องดีไหมคะ
พี่ว่าพี่เบลเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ ตั้งแต่ละครแล้วก็คือเขามันเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยเนาะพี่ก็รู้สึกว่าพี่เขา support พีคมากแล้วก็มีอะไรแนะนำเขาก็แนะนำพีคตลอดมีอะไรก็คอยบอกคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฮะละครจบมาเขาก็พีคมีอะไรหรือว่าที่ไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่อยากปรึกษาก็เขาก็รับฟังตลอดครับผม
พี่บอกตรงๆไปเลยรู้ว่าระหว่างพีคกับพี่เบลล่า
เป็น
เป็น
สถานะอะไรยังไง
สถานะ
เราเป็น มิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กันและกันมากกว่าครับผม
ในอนาคตล่ะจะมีโอกาสลุ้นไหม
พัฒนาได้ไหม
โอ้ถ้าในอนาคตพี่ว่า ตัวพี่เองไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยอะฮะแต่ถามว่ายังไงพี่เบลเป็นคนน่ารักมากเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็ ทั้ง ตัวพีคเองอะฮะอย่างที่พีคได้รู้สึกมา พีคก็ขอยอมรับว่าพวกเราสนิทกันมากทั้งคู่กับพีคเองแล้วก็แม่ของพี่เบลเองด้วยเหมือนกันยังไงในอนาคตตอนนี้พีคก็ขอโฟกัสงานที่อยู่ตรงหน้าพีคให้เต็มที่ดีกว่าเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนรอคอยกันมากแล้วก็มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากแล้วก็อยากจะทำออกมาให้เต็มที่
แล้วพีคชอบ
สำหรับตัวพี่เขา
ครับผม
เขาไหมลูก
ชอบเขาไหมพี่เขาตรงส
อะไรนะครับ
ใช่สเปคไหมคะพี่เบลล่าเป็นสเปคไหม
เปคเราไหมครับใน
<laughs> พี่เขาน่ารัก ครับน่ารักมากครับผม
อายุห่างไม่ติดใช่ไหม
ปัญหาตัวความห่างระหว่างวัย
พี่ว่าสำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้มองเรื่องนั้นอะไรอยู่แล้วครับผมไม่เคยมองเรื่อง ก็ไม่เคยมองเรื่องอายุอะไรอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครครับผมเพราะว่า สำหรับเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือใครที่เข้ามาในชีวิตพีคไม่ว่าจะสถานะอะไรพี่ว่า มันไม่มี barrier ที่เราจะต้อง มี barrier ขึ้นมา
ตัวพี่เบลเอง
พี่ไม่ได้จีบ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้จีบพี่เบลใช่ไหม
มีโอกาสได้จีบพี่เขาไหมครับ
เราก็พูดคุยกันปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็พูดคุยกันเรื่องเฮฮาปกติเราก็จะถามคุยกันเรื่อง อยากรู้ใช่ไหมครับหมาแมวอะไรอย่างนี้เพราะว่าพี่เป็นคนชอบหมาชอบแมวด้วยอะไรเงี้ยฮะ
พี่ครับพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งมันมีคนแบบว่าแอบเห็นว่าเราอะไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลล่าอันนี้จริงไหมครับ
ถ้าไปเล่นโยคะที่บ้านพี่เบลพี่เคย ไปมาครั้งหนึ่งครับแต่ว่า ตอนนั้นก็คือเป็นการที่ เหมือนกับที่พีคอะซ้อมเต้นมาหนัก แล้วต้องถ่ายละครแล้วพีคดัน ซ้อมเต้นไม่ได้มันทำให้ร่างกายมันปวดอะไรเงี้ยครับพี่ก็เลยถามพี่เขาว่าเอ๊ะ เรา ทำยังไงดีกับอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่ก็ต้องซ้อมด้วยเขาก็เลยบอกถ้างั้นลองยืดลองเล่นโยคะดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะพี่ค่ะ พอเราเป็นประเด็นกับพี่เบลล่าแบบเนี้ยมันทำให้เราวางตัวลำบากไหมคะ เวลาจะไปไหนหรือว่าจะติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การเจอกันหรือการอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ทำตัวปกตินะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ ถามว่าได้เจอกันไหมก็สำหรับตัวพีคกับพี่เบลก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าหลังจากละครจบไปเราก็ ต้องไปเตรียมตัวละครเรื่องใหม่ที่ผ่านมาพีคก็เพิ่งนี่ฮะอาจจะเห็นพีคดูแบบผอมๆไปเพราะว่าพีคก็อาหารเป็นพิษเพิ่งหายด้วยอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็สำหรับดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรก็ ต้องมีไปเรียนภาษาไทยใหม่ต้องมีไปเวิร์กช็อปอ่านบทอะไรเยอะมากเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนเข้าหน้าเข้าตารอกันครับ
พี่ครับพอคุณแม่ของพี่เอ็นด้าเขาแบบเอ็นดูเราขนาดเนี้ย
ครับ
และหลายคนมันก็แบบลุ้นว่าแบบว่าจะมีสิทธิ์ไหมกับการที่เราจะคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่เขาเอ็นดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คิดว่า เรื่องในอนาคตพี่ขอยังไม่ตอบแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาต
เยอะมาก
ก็ สำหรับเรื่องในอนาคตพี่ก็ขอยังไม่ตอบเนาะเพราะว่าณตอนนี้มันก็เป็น คิดว่าเป็นมิตรภาพที่เรามิตรภาพดีๆที่เรามีให้กัน มากกว่ายังไง ก็ดีใจที่คุณแม่เขาเอ็นดูด้วยแล้วก็ดีใจที่ทั้งแม่หนูทั้งพี่ต้นแล้วก็พี่ๆในกองเอ็นดูพีคครับผม
แล้วพี่มันก็จะมีคนที่เชียร์อยากให้เราจีบพี่เบลล่าจริงๆ
เออ แฟนๆก็ยังเออ
เออมันจะมีลุ้นไหมคะ
อันนี้ก็ถามว่ามีลุ้นไหมก็แล้วแต่คนดูทุกคนเลยครับผมแต่ว่าส่วนตัวพีคเองก็ เราคุยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในอนาคตจะอะไรยังไงอันนี้พีคไม่ทราบตอบไม่ได้จริงๆ
แต่ตอนนี้พี่ไม่มีใครเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีใครครับ
เหงาไหมครับ
พีคซ้อมหนักแล้วก็
อ๋อไม่เหงาเนาะ
มันเวลาว่างก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยเพราะว่าเราต้องอยู่กับการซ้อมอยู่กับการอ่านบท ครับผมก็เลยไม่ได้ไปไหนครับ
พี่เหนื่อยแล้วลูก
โอเค